ครับศุกร์นี้ก็ศุกร์ที่สิบเอ็ดครับผมที่ ตลาดโคกระบือเอ่อ คำเตยครับผม ควายเขามาหลายครับ อาทิตย์นี้ควายเขามาหลายควายแม่ลูกเอ่อควายไปเลี้ยง เขามาหลาย แต่ว่าควายเนี่ยนี่บ่ทันเห็นบ่ทันเห็นหลายปานใดครับผมควายเนี่ยบ่ทันเขามา เห็นควายเลี้ยงควายแม่ลูก เขามาหลายอยู่ครับมื้อนี้พ่อค้าก็เขามาหลายพอ ซื้อขายกันครับเป็นปกติอยู่ครับมันปกติอยู่ ฝนบ่ตกอากาศดีเออ สำหรับควายไปเลี้ยงควายปานควายรุ่นๆควายสาวจังซี่ก็มีครับอืมจังซี่ เออไปเลี้ยง พันตลาดง่ายครับ อืม พอของที่ผ่านตลาดคำเตยนี่ไปขายง่ายผู้จับก็จับง่ายพ่อค้าก็ จับง่าย เป็นตลาดใหญ่มันก็ หลายอยู่ครับแต่ว่ามันก็บ่ได้เรียกบ่ได้เบิ่งนี่สถานที่คำเตยเนี่ยมันกว้างขวางเออเบิ่งง่ายสนุกง่าย ย่างไปเบิ่งไปสถานที่มันกว้างขวางตลาดเออ สนุกเรียกสนุกเบิ่ง ยังไปเชียงหวางสิมันก็ตลาดใหญ่มันก็จริงอยู่หลายอยู่แต่ว่ามันไปยากมายาก <coughs> สนุกไปสนุกมากครับ <coughs> งัวควายเขามาหลายครับผมมื้อนี้ ที่ตลาดคำเตยครับ เออ วันศุกร์ที่สิบเอ็ดครับผมศุกร์ที่สิบเอ็ด พ่อค้าเขามาหลายครับผมมื้อนี้ ซื้อขายไปได้ดีครับไป หลายกว่าอาทิตย์ที่แล้วอยู่ครับ แต่ว่าควายใหญ่ควายเนื้อนี่บ่บ่เห็นปานใดมื้อนี้บ่เห็นเขามาปานใด ส่วนมากจะมีแต่ควายรุ่นๆครับควายรุ่นๆมื้อนี้บ่แม่นควายเนื้อควายใหญ่ควาย พอขายยังไงพันยังไงตลอด พ่อค้าก็จับง่ายไว้ง่าย สถานที่มันกว้างครับสถานที่กว้างไปง่ายมาง่าย คือคำเตยเนี่ยบ่คือไปเชียงหวางเชียงหวางตลาดใหญ่ไปไสมาไสบ่ได้ครับยืนไผยืนมันเลยย่างบ่ได้ จับว่างจับว่าง เดี๋ยวนั้นก็ ไปเตรียมให้ขึ้นรถที่เว้ากันแล้วราคาตกลงกันแล้วก็ถ้าขึ้นรถอย่างเดียว เพราะว่าสถานที่มันแคบงัวควายหลายตลาดใหญ่ๆ แต่คำเตยนี่ตลาดมันกว้างครับ ตลาดมันกว้างสถานที่ก็ กว้างไปง่ายมาง่ายบ่ชื้นบ่แฉะจังซี่นะ ไปง่ายมาง่ายเบิ่งง่าย ถ้าเป็นตลาดใหญ่ก็ไปยากมายากสถานที่มันแคบ ตรงคำเตยเฮานี่เป็นตลาดผ่านที่งัวควายผ่านราคาดีๆครับผม เออพ่อค้าก็จับง่ายบายง่าย ซื้อง่ายขายของดีทุก ทุกอาทิตย์นะครับที่มีพ่อค้าเข้ามาเนี่ยเพราะว่าสถานที่มัน เอ่อเอื้ออำนวยดีสถานที่กว้างขวาง ไปง่ายมาง่ายเออ สนุกเบิ่งงัวควายเข้ามาหลายๆ